ปีนี้นะคะเรามีส่วนลดเพิ่มนะคะ
สวัสดีค่ะความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
สำหรับในการชำระล่วงหน้านะคะนิติบุคคลรับชำระ
ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคนเกิดวันอาทิตย์อธิษฐานเลยค่ะ
ถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเท่านั้นนะคะใครที่จะชำระล่วงหน้า
ขอพระอำนาจครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีนะคะ ช่วยให้ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ดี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 ด้วยเถอะค่ะคนเกิดวันอาทิตย์อธิษฐานนะคะวันอาทิตย์ค่ะ
ตอนนี้ยังทันนะคะยังชำระได้นะคะชำระได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด
เริ่มค่ะ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอพระอำนาจครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีนะคะ
ค่ะสำหรับใน
ช่วยให้ความรักของเกิดวันอาทิตย์ดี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 ด้วยเถอะค่ะ
ส่วนของ การแก้ไขปัญหา
ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์
น้ำท่วมขังท้ายซอยนะคะที่มีปัญหามานะคะซึ่ง
ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะขอพระอำนาจครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีช่วยให้ความรักคนเกิดวันอาทิตย์ดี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 ด้วยเถอะค่ะ
ทางนิติบุคคลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะตอนนี้นะคะ ในที่ประชุมนะคะ อนุมัติงบประมาณนะคะ แล้วก็อนุมัติให้ดำเนินการซ่อมบำรุงนะคะ สำหรับ ในการซ่อมบำรุงครั้งนี้นะคะ ก็ทางนิติบุคคลนะคะ จะขอความร่วมมือนะคะ ขอให้สมาชิก บ้านที่อยู่ริมกำแพงนะคะซอย
ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และ สิบสาม
ดีค่ะ
สิบสี่ นะคะ
ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ช่วยเคลียร์พื้นที่นะคะ เก็บสิ่งของนะคะออกข้างนะคะที่เป็นของส่วนตัวนะคะอาจจะเป็น
ว้าว The Lover ค่ะ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
กระถางต้นไม้ เป็น
เห็นไม่ดาบไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
อะไรต่างๆที่เป็นของส่วนตัวนะคะ ขอให้เก็บออกจากพื้นที่นะคะเพราะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมีกรรมเก่ากรรมใหม่บุญเก่าบุญใหม่มีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
ให้ช่วยเคลียร์นะคะให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบแปดนะคะภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เช่นกันนะคะ
เรามาดูกันที่ไพ่ True Love ต่อเลยค่ะไพ่ True Love ไพ่รักแท้ค่ะ
เพราะว่า
อธิษฐานเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในเจ็ดวันนี้
ทางผู้รับเหมาจะได้เข้ามา ทำงาน ได้นะคะ ซึ่ง
คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
จะเริ่มงานวันไหนนะคะ
อธิษฐานเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงว่าตอนนี้เราทางนิติบุคคลแจ้งไปก็คือวันที่สิบมีนาคมนะคะซึ่ง
เริ่มค่ะ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรกันบ้างในเจ็ดวันนี้นะคะความรักของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างในเจ็ดวันนี้ค่ะ
ทาง บริษัทผู้รับเหมานะคะกำลังเช็คคิวงานให้อยู่นะคะ
ขอพลังแห่งไพ่รักแท้ช่วยให้ความรักของคุณวันอาทิตย์ดีๆๆด้วยเถิด
แต่คือ ขอให้สมาชิกในซอยดังกล่าวนะคะ หนึ่ง สาม ห้าเจ็ดเก้า
นี่ค่ะ True Love ค่ะ
สิบเอ็ด แล้วก็สิบสาม สิบสี่ ช่วยเคลียร์พื้นที่นะคะเก็บสิ่งของออกจากพื้นที่นะคะ
ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ
ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ผู้รับเหมานะคะในการทำงานนะคะ ซึ่ง การทำงานนะคะ รูปแบบการทำงานสมาชิกสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะคะอัลบั้ม
ให้ True Love ค่ะ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังนะคะซึ่ง ทางติดเองนะคะ ก็ได้ทำเป็นอัลบั้มอัลบั้มแยกไว้ให้นะคะสมาชิก
นี่ค่ะ ไพ่ True Love ค่ะ เรามาโยงไพ่กันนะคะไพ่ยิปซีค่ะโอ
ที่อยู่ในไลน์นะคะสามารถเข้าไปเช็คนะคะ เข้าไป้อ่านได้นะคะ
น่าอิจฉานะคะ กี่ไม้เท้าก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดไม้เท้านะคะความรักคุณยังมีพลังมีแรงไปต่อนะคะ
มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็ให้ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่นิติบุคคลนะคะ
Wheel of Fortune ค่ะน่าอิจฉาค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่อะไรคะ The Lover ค่ะ มีรักไหมมีรักไหม
ค่ะแจ้งอีกครั้งหนึ่งตอนนี้
มีแน่นอนค่ะ
สำหรับสมาชิกที่อยู่ซอยหนึ่ง
น่าอิจฉาค่ะ
สามห้า
นี่มีดาบกำลังคุ้นคิดเหนื่อยพักไม่แน่ใจนะคะช่างมันทิ้งไปค่ะ
เจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสามสิบสี่นะคะ
ทิ้งไปอย่าไปสนใจค่ะ
ช่วยเคลียร์พื้นที่นะคะเก็บสิ่งของส่วนตัวนะคะที่ไปวางไว้ข้างกำแพงนะคะ
ทุกคนมีถูกมีผิดมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ The Lover ค่ะ
ให้เคลียร์ออกมานะคะ
มีความรักแน่นอนค่ะ
เพื่อที่จะ
นี่ค่ะ มีความรักแน่นอนนะคะ
เคลียร์พื้นที่ให้กับผู้รับเหมาในการทำงานนะคะซึ่ง
นี่ค่ะ The Lover ค่ะ เรามาดูไพ่รักแท้กันนะคะ
จะเริ่มทำงานนะคะ ตามที่คุยกับผู้รับเหมาก็คือวันที่สิบมีนาคมนะคะ
เรามาดูไพ่รักแท้กันค่ะ ไพ่รักแท้ค่ะ True Love นะคะ ของเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
สำหรับที่เป็นกระถางที่ก่อนะคะที่เป็นวางอิฐ
บอกว่าอะไรเอ่ย จุดมุ่งหมายของชีวิตค่ะ
หรืออะไรไว้นะคะขอให้เคลียร์ออกนะคะที่เป็นของส่วนตัวนะคะขอให้เคลียร์
ของคนวันเสาร์นะคะ
ถ้าท่านเคลียร์ไม่ได้นะคะมันก็จะไม่สามารถไปช่วย
แล้วก็ The Garden ค่ะ คุณคนสวนนะคะ แล้วก
ทำอะไรได้มากวันนี้นะคะเพราะว่าอาจจะติดตรงที่
็ Dating ค่ะ คนวันอาทิตย์มีความรักและจะได้ออกเดทแน่นอนค่ะ
วางอยู่ ที่เป็น
ดูสิคะ ดูดูดู
ทำให้พื้นที่เราลดลงนะคะการทำงานก็จะลำบากขึ้นนะคะก็ขอขอความร่วมมือสมาชิกด้วยนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ The Lover ค่ะ นี่ค่ะ
ให้เคลียร์ออกภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ
คนวันอาทิตย์นะคะ โชคดีในความรักนะคะ ดีไพ่ดีจริงๆเลยค่ะ Dating ได้ออกเดทด้วยนะคะ
และเมื่อหลังจากเคลียร์เสร็จแล้วนะคะนิติบุคคลขอคืนพื้นที่ตรงริมกำแพงนะคะ
ขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีค่ะและช่วยกดไลค์กดติดตามให้หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่อนุญาตให้นำสิ่งของนะคะไป